อยากจะโพสต์ขายให้ปังนะคะ อุ๊ย มันไม่มีลูกค้าเลยอะพี่โพสต์ขายไปแล้วไม่เห็นมีใครสนใจ ไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย อุ๊ย ไม่มีใครแบบว่าออเดอร์แม้แต่การถามหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่มีเลยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่อยากจะให้เรานะคะ เช็คตัวเองนิดนึงนะคะ หมายถึงว่าให้ reset นะคะ จิตที่ก่อนที่เราจะโพสต์ขายก่อนอันดับแรกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม จิตตั้งต้นสำคัญที่สุด วันนี้ค่ะเราลองย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราโพสต์ขายนั้นน่ะ สินค้าชิ้นนั้นเขาสร้างคุณค่าอะไรให้กับผู้คน ฟังไว้นะ เราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินจากเขา แต่เรากำลังไปให้สิ่งที่มีคุณค่ากับเขา เข้าใจไหมคะ เฮ้ย วันนี้ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเอาไปให้เขามันมีคุณค่า แล้วเราก็โพสต์ออกไปด้วยใจที่มีความสุข โพสต์ไปด้วยใจแห่งความเบิกไม่ว่าออเดอร์คุณจะปัง